อ่ะ มาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ไลฟ์หลุดนะคะ มาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> มาอีกรอบหนึ่งนะ นี่ทุกคนดูสิ ทูตสวรรค์ทุกคนสวยๆทั้งนั้น หล่อๆทั้งนั้น นี่
เป็นไงบรรยายที่สีทองเป็นยังไง่บ้าง
นี
เมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ
สีทอง
มาอีกรอบหนึ่ง
คาราไมล์
อ่า
แล้วที่คิดราคาเท่ากันไหม
ให้ดู
ค่ะ
ราคาเท่ากันไหม
น่ารักไหมขนม
สีทองก็ราคานี่
เออ
ขนมน่ารักไหมคะ
ใช่ราคาเท่ากัน เมื่อกี้มันมีสิบสิบแบบ
ข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ทางนู้น อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งข้างนอกนะ โห ทุกคนค่ะ ใครได้รับ ประสบการณ์ตรงนี้นะ ประทับประทาบในดวงจิตซะ สวัสดีนะคะ แชร์รัวๆ แชร์รัวๆเลย วันนี้เรามาในคลาสนะคะ จักรวาล marketing นะคะ Day ภาคสองนะคะ วันที่สาม คือครั้งที่สาม ใครนะคะที่แบบว่า โอ้โห อยากได้รับ vibration ตรงนี้นะ รีบมาเลย ยังทันนะจ๊ะที่รัก ดูสิ คือทุกคนแบบ ขยี้แต่ของดีอ่ะ ขยี้แต่ของดี สวยน่ารักทั้งนั้น วิวแพงมากๆ ใช่เลยค่ะพี่รถ อ่า แชร์รัวๆ แชร์รัวๆนะจ๊ะ I love you เดี๋ยวจะแจกคีย์แพงดีกว่า แจกคีย์แพงดีกว่า เอาไหม ใครอยากได้คีย์แพง แชร์รัวๆเลย ภาพชัดเสียงชัดกันใช่ไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมอ่ะแชร์รัวๆ สวัสดีนะคะพี่บี สวัสดีนะ เอ้ย เพิ่งมานักเรียนเยอะมากค่ะ นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกครั้ง นี่ นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกครั้งนะคะ ที่มีคลาสสด เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเขากลับไปผลลัพธ์ในชีวิตของเขานะคะ ผลลัพธ์ในชีวิตเขาเกิดขึ้นทันที เสียงแนตตี้ใช่เปล่า ใช่แล้วค่ะ พี่รถค่ะ เสียงน้องแนทเอง เฮ้ย ดูสิ ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาแบบทุกคนพูดแต่ของดีอ่ะ ทุกคนพูดแต่สิ่งดีๆอ่ะ ทุกคนดูที่นี่นะว่าแบบพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห่งความมั่งคั่ง มั่งคั่งทั้งแบบความสุข มั่งคั่งทั้งความรู้สึก มั่งคั่งทั้งแบบเฮ้ยเรื่องเงินทองทุกเรื่อง ชุมนุมเหล่าซอสใช่แล้วค่ะ ชุมนุมเหล่าซอส ทุกคนในที่นี้คือซอส ใครที่เข้ามาในเพจนี้นะคะ ไม่ใช่คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ทุกคนเลยที่เข้ามาในเพจครูพลอย ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ เราตั้งจิต ด้วยกันมาแล้วว่าให้เจอกัน นี่เลย ดูสิ พื้นที่อย่างนี้ อ๋อ อยู่ในสวนอะไรนะคะน้องเดีย
อยู่ในสวนกุหลาบค่ะละมุนนีมากเลย
โอ้ยละมุนนีมากเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลย
มาการองที่โอเรนเตลค่ะต้องมาซื้อ
ใช
ต้องมาโดน่ทุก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 รสอร่อยมาก
อ่า สุดยอด
มีมีสิทธิ์แต่ว่าใน
นี่บรรยากาศแบบว่า แสงอะไรสวยงามที่สุด นี่ ทุกคน การที่ทุกคนจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แบบทุกคนปรารถนาได้นะ ทุกคนก็จะต้องคลุกคลีอยู่กับสิ่งนั้น จะคุณจะต้องฟิน ฟินาเล่ รู้สึกฟินอะ ฟินในผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้อะ ฟินในผลลัพธ์ที่แบบคุณคิดไว้แล้วว่าหน้าตาชีวิตของคุณจะเป็นแบบไหน ที่หน้าตาชีวิตของทุกคนจะเป็นแบบไหน ทุกคนจะเห็นภาพชีวิตของทุกคนเลยว่าภาพชีวิตที่ทุกคนต้องการเป็นแบบไหน ประทับประทาบมันไว้ในดวงจิต ประทับประทาบมันไว้ในดวงวิญญาณ จิตวิญญาณของคุณ แล้วก็ฟินในผลลัพธ์ในฟินผลลัพธ์ของคุณทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวัน เพราะว่าการที่คุณทำแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณเนี่ย ร่น ร่นระยะเวลาเนาะ ร่นระยะเวลาการที่แบบ จะเกิดผลลัพธ์ในชีวิต เวลาเราฟินกับผลลัพธ์เราบ่อยๆ ทุกวัน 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 ซ้ำๆ ซ้ำๆ คุณรู้ไหม ยิ่งคุณทำแบบเนี้ย ไอเดียต่างๆ ชุดข้อมูลต่างๆ มันจะวิ่งเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทาง คุณจะมีไอเดีย คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับแต่โอกาสดีๆนะคะ ประทับประทาบไว้แนบใจ ใช่ ใครอยากจะมีหน้าตาชีวิตเป็นแบบไหนนะคะ เห็นภาพให้ชัดเจน รู้สึกให้ชัดเจน เพราะความรู้สึกนี่แหละค่ะ เป็นตัวเชื่อมต่อโดยตรงเลย ความรู้สึกของเรามันเป็นการสั่นสะเทือนที่ดีที่สุด นี่ดูสิว่าแบบนักเรียนเยอะแค่ไหน เย้
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
ไลฟ์อยู่ค่ะ
อ๋อไลฟ์อยู่พอดี
ใช่ ครูสวยมากวันนี้ ครูพลอยมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวให้ครูแจกคีย์แพง เฮ้ย
ไหนบอกจะไปกิน
อ่า ครูมาแล้วนะจ๊ะ สวยไหม
แชร์รัวๆแชร์รัวๆแชร์ของ
แชร์รัวๆ ครูสวยละ อืม